คงเหลือประจำวันกับระบบ SAP ซึ่งมีวิธีการดังนี้ ใช้ T-code F S หนึ่งศูนย์ N การดูเงินคงเหลือใน SAP กรณีที่เป็นการกรณีที่เป็นเช็ค ประเภทบัญชีแยกประเภททั่วไปให้ใส่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ตัวตามด้วย สองศูนย์ รหัสบริษัท เก้าพัน ปีบัญชี สองพันยี่สิบสาม ประเภทธุรกิจ เอฟ ศูนย์สี่หก ถ้ากรณีเป็นเงินสด บัญชีแยกประเภททั่วไปให้ใส่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ตัวตามด้วย สี่ศูนย์ รหัสบริษัท เก้าพัน ปีบัญชี สองพันยี่สิบสาม ประเภทธุรกิจ เอฟ ศูนย์สี่หก หลังจากกดดำเนินการแล้วจะได้รายงานแบบนี้ เงินสดในโพสต์ มาดูที่ยอดรวม แล้วเทียบกับรายงาน หนึ่งจุดหนึ่งสาม ยอดเงินในรายงาน หนึ่งจุดหนึ่งสาม ยอดเงินคงเหลือยกไปทั้งหมดจะตรงกันกับ ยอดเงินรวม ของบัญชีเงินสดในมือ ซึ่งกระบวนการตรวจสอบนี้ได้เสร็จสิ้นแล้วและถูกต้อง ถ้าข้อมูลระหว่าง SAP กับ BPM ตรงกัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ